เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
เหรอ
บอดไปแล้ว
โอ้โห
ลำไยกู
เอ้า
พี่บอยให้กูมา
ของใครอ่ะ
พี่บอย
โอ้
ใครเนี่ยเดี๋ยว
อุ้ย
ใคร
จำไม่ได้เหรอ
จะจำได้จะถามเหรอ
ศรรามไง
ฮะ
ศรราม
ศรราม
ใช่
ทำไมรูปร่างเป็นแบบนี้เนี่ย
ก็ไปลำม้ามั่วคำไงลำหน้าพระพรหมอ่ะ ลำผิดท่าพระพรหมสาบเลย
ไม่ถอดรองเท้าลำเลย ผมลงโทษนะ
ไปนู่นรับตังค์ก่อน ไป
มึงหนีใครไป ขึ้นไม่ได้ร้านเท
พี่เต๋า
ค่ะ
ขอบคุณนี้นะครับ
เป็นไรมันเงียบว่ะ
แล้วไปวิ่งหนีอะไรเนี่ยให้ไปหาพานทองเจอหรือยัง
ไม่เจอพานทองเนี่ยเจอผู้หญิงคนนี้ไล่ปั้มมาก่อนฟาบาท
ผู้หญิงคนนี้
ใช่
ทำไมหน้าตาเขาแปลกๆ
ทุเรศ
ปิดหน้าไว้ค่ะ
เป็นคนพื้นที่แน่ๆเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องถามมัน หน้าพื้นๆไง แล้ว
มันไล่ปั้มพวกผมฉันมาไปคะผู้หญิงคนนี้แหละ
ผู้หญิงที่ไหนจะมาไล่ปั้มผู้ชายเขาอาจจะมีธุระคุยก็ได้ไม่คุยกับเขาให้ดีๆ
ฟาบาทก็ลองไปคุยดู
ขอโทษนะครับคุณผู้หญิงได้วิ่งตามผู้ชายสองคนนั้นมาหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ น้องแค่หยอกนิดหน่อย
แล้ว มีธุระอะไรหรือเปล่าครับถ้าหากว่าไม่มีธุระอะไรถ้างั้นเดี๋ยวผมจะได้ขอตัวก่อน
เดี๋ยวมีธุระค่ะมีธุระคุยกันก่อนได้ไหมอ่ะ
ธุระอะไรล่ะครับ
ก็อยากคุยด้วย
ก็ถ้าหากว่า คุณผู้หญิงมีธุระอยากจะคุยถ้างั้นผมรบกวนคุณผู้หญิงหันหน้ามาคุยกันดีๆได้หรือเปล่าครับ
โดนตัวน้องตรงนี้ คนนี้อ่ะ คนนี้เดี๋ยวน้องต้องแอบดูก่อนใต้นี้ว่าเขาคันไหมนะเพราะว่าถ้าหากว่าน้องหันไปเขาจะวิ่งหนีน้องทุกคนต้องอยู่ในความสงบนะคะ แอบดูใต้นี้นะแม่ โอ๊ย ขอโทษ
ไปเหยียบทำไมอ่ะ
ตอนใครไม่รู้กูเหยียบซะแตกไปแล้ว
มันตดแตกตั้งนานแล้ว
นั่นดิ
ระวังด้วยนะอีตัวเนี้ยเยี่ยวหลังโรงเก
มึงรู้ได้ยังไง
น้ำไม่ไหลแล้ว
ฮะ
น้ำแห้งหมดแล้วแห้งหมดแล้ว
แห้งหมดแล้ว นึกว่าไหลมาที่คนดูหมด หลานมันเทลงมาเนี่ย
ทุกคน เมื่อกี้น้องแอบดูใต้นี้ ผู้ชายคนนี้ไม่คันด้วยนะแสดงว่าเขาคือเนื้อคู่ของน้อง เมื่อกี้นะน้องก้มหน้าลงไปปุ๊บเขาแลบลิ้นหลอกนาง
ไหนบอกไม่ชอบไงไปแลบลิ้นใส่เขา
เขาหยอกน้อง
พระองค์ท่านแลบลิ้นใส่เขาใหม่อ่ะ
อะไร
แลบลิ้นใส่เขาใหม่อ่ะ
พูดอะไรนี่รอเขาหันหน้ามาคุยเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แน่ ไม่ได้แลบลิ้น
เปล่า
โอ้แล้วใครแลบ นึกว่าไอ้มวล
อุ้ย ตกใจหมดเลย อันนี้ร่วง หันหน้ามาคุยกันได้หรือยังครับ
ได้ค่ะ แต่ว่าพี่ต้องสัญญาว่าพี่จะไม่วิ่งหนีน้องนะพี่ต้องอยู่ตรงนี้ สัญญา
แล้วจะวิ่งหนีทำไมล่ะครับก็รอคุยธุระอยู่นะครับ
อ๋อก็น้องสวยมากพูดจริง
ใคร
น้อง
อ๋อ
หวาน
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
ไปไหนกัน
เออไปเลยอีหมัดเป็ด
อะไรนะ
อุ้ยลกหมา
ไอ้แกะถอนขน
อะไร
เจ็บอ่ะ
ไปเลย โถ่ เหี้ย
เฮ้ยนายแชร์ เป็นอะไร
จะวิ่ง
ถี
เฮ้ยปล่อย ปล่อย
เอาแล้วครับ ตัวใครตัวมันนะครับ ไม่มีใครสนใจเลยครับเอาเฮ้ยโอ้โห วิ่งกันดูเลยครับเอาแล้วครับเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เอาแล้วครับ หายไปไหนกันหมดแล้ว เฮ้ย
อยู่ไหน
เฮ้ย
อย่าเข้ามา
อีกแล้วเอาอีกแล้ว
อย่าเข้ามา
เฮ้ย
อย่าเข้ามา
ไม่
ช่วยด้วยเร็ว เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าเข้ามา
ไม่
เฮ้ย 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 เฮ้ย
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 ตัวอะไรก็ไม่รู้
ก็มาดิครับ
โอ้ยมันท้าทาย
แข็งแกร่งมาก ตัวอะไรเนี่ยอย่าแย้ง
เบล
รูปร่างชมพู
มาดิ
อะไร
มึงตายดีดิดูดิเนี่ย
อะไร
เหงื่อเลือด
รวมๆกันนั่นแหละ
แค่ลำไย ตัวอะไรเนี่ยเธอมาจากไหนเนี่ย
ตัวคน
ฮะ
เป็นลูกใครเหล่าเต้ามาจากเต้าแดนใด
เป็นตัวคน
เป็นตัวคน
คนอะไรรูปร่างแบบนี้
เธอคือเนื้อคู่ของเรา
มันเกิดเรื่อง
ไม่ใช่นะ
อะไรมาเนื้อคงเนื้อคู่มาตู่อะไร
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
จริงๆแล้วเรามีความจริง
ความจริงอะไร
อยากจะบอกทุกคนว่าเราไม่ใช่คนธรรมดา
ธรรมดา ไม่ต้องมีดอก
เรานั้น ชื่อว่าดำดงนะ เราเอง ได้อยู่ที่ใต้บาดาล
ทำเสียงแบบภาคหนังอะ
เมื่อเคราได้เดอ
เอ้า
เราดำดง
จะมาขำตัวเองอะไรเนี่ย
ได้ออกมาตามหาเนื้อคู่นะ
ใครเป็นเนื้อคู่
แม้ชายคนใด ได้โดนตัวเร็วๆเขาไม่เคย ชายผู้นั้น
สภาพ
เขาคือเ
เอาจริงมึงก็ไปดิ
เนื้อคู่ของเรา อุ้ยอุ้ยเปียก เปียกเว้ย
ว่าไงเขาเรียกมึงอะเปียก
หมายถึงถุงเปียก
เอาเหรอ
นี่หัวหน้า
ทำไม
จะพูดอะไรให้ฟังนะ
อ่ะพูดมา
ถุงเนี่ยปรับปรุงหน่อย
จะปรับปรุงทำไมอะ
นี่ฝนตกเปียกไม่พอนะ
ทำไม
นี่ใครขี้ใส่ถุง
<laughs> ห้องน้ำไม่มี
ไม่ยอมนะ
เหม็นมากห้องน้ำอยู่ไกล
อ่า
เอาไปขึงแบบนี้
อ่า
ขี้ ไม่ไหวหัวหน้าปรับปรุง
มันบอกว่าเอาถุงมาขึง
ถุงขึงขี้มึงไม่เคยเหรอ
ไม่เคยอ่ะถุงขึงขี้ มีแต่ขี้ในถุง
อย่าขำ เราพูดจริงจังนะ
เราไม่ได้ขำ
รู้ได้ไงอ่ะ
เคย หยอกเราเล่นนะโอ๊ยจะตลกให้มาก
เคยเหรอ
มึงจะล้มเอง
เคย
แล้วถุงไหนอ่ะ
โยนเฟี้ยงไปแล้วเข้าป่า
ใครเป็นเนื้อคู่เธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เธอ
อย่ามาเพ้อเจ้อ
เดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้เนื้อเป็นอะไรอ่ะ
ฟังเพลงอะ
เพลงอะไร
ลำใหญ่ บอกแล้ว บอกแล้วไม่ขำ เขาขอมา
เล่นแบบกล้าๆกลัวๆ นี่
คนลำไย
ฉันจะถามเธอ
จ้ะ
เห็นรูปร่างเธอแปลกดี
สวย
รู้จักเขา300 ยอดหรือเปล่า
รู้จักจ้ะ
รู้จักจริงใช่ไหม
จริงจ้ะพูดจริง
เธออยากแต่งงานกับฉันจริงหรือเปล่า
จริงจ้ะ
ถ้าเธออยากแต่งงานกับฉันเธอทำงานให้ฉันอย่างหนึ่งถ้าทำสำเร็จฉันจะยอมแต่งงานกับเธอเลย
พูดจริงปะเนี่ย
พูดจริงๆ
เดี๋ยวจะไปเลยทำอะไร
ไม่ยากหรอกไปหาพานทองที่เขา300 ยอดมาให้ได้
เหนื่อยมากเลย
ภายใน3 วันเท่านั้นถ้าหากว่าทำได้
ไปเลย
เราสอนสิงห์ นายล้มจะเป็นคู่แต่งงานกับเธอเลย
ได้วันเดียว
รีบไปแล้วรีบมา
พูดจริง
ไปเลยไปฝ่าบาทไป
หลอกใช้ง่ายดี สบายแล้วไม่ต้องไปหา
เว้ ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่
ไม่ไปหาพานทองอีก
เพียงแค่ว่าเจ้าของฉันนั้น เราดำดงดี เชื่อถือ ไม่ได้
อีนี่เขาดูดม้ากี่ล็อตเนี่ย
แค่เม็ดก็ตายแล้ว
แล้วจะให้ฉันทำยังไงนี่ฉันเป็นเจ้า
เขียนสัญญา
ฉันพูดคำไหนก็คำนั้นอยู่แล้ว
ไม่ เขียนสัญญา
จะต้องเขียนสัญญาด้วยไม่ต้องเขียนก็ได้ ไม่เขียนหรอกไม่เอาไม่เอาไม่ต้องเขียนไปเลยไปหาพานทองเลย
เอาหน้ายอมเนาะ
ถ้าทำสำเร็จฉันยอมแต่งงานเลย
จะเขียนไม่เขียน
ไม่เขียน
ไม่ไปนอน
ก็ ยอมเขียนไปหน่อยเราใช้มันหลอกใช้มันก่อน ต้องยอมมันแล้ว
ลองใช้มันไปเถอะเขียนไปเถอะพระเจ้าค่ะ
แต่
ฉันจะเป่าหา ให้เราได้เป็นนาฉันไม่
สวดคฤหัสถ์ด้วย
แต่หอ ลีลา ไม่มี
เฮ้ย
เกือบจบแล้วไอ้เงี้ย
ไม่ทัน
อ่ะเขียน
อ่ะเขียนก็เขียน
เขียนก็เขียนดิ
จะได้รีบไปทันที
ไปก็ไปดิ
ทำสัญญา
เขียนเนี่ย
เอานี่มา จับ
โอ้ย
มึงจะฆ่ากูเหรอ
ข้าพเจ้าสอนสิงห์ ได้ใช้ให้นางสาวดำดง
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเต้นที่เขา300 ยอด
ยายไปเอาพันทอง
เต้นอยู่เนี่ย
ไม่เกี่ยวมัน
ไปหาพานทองที่เขา300 ยอดถ้าหากว่าหามาได้ภายใน3 วัน เราสอนสิงห์จะยอมแต่งงานกับดำดง ลงนามสอนสิงห์
เดี๋ยวเราทำสัญญาแหละเดี๋ยวที่
ทำอะไร
อะไรอ่ะ
ประทับตา
อ๋อ
อย่าลืมนะ ภายใน3 วัน ถ้าทำไม่สำเร็จไม่ได้แต่งงาน
เร็วๆเขารออยู่ ไปพระบาท